ไหนบอกว่าลีกในสเปนเองเตรียมที่จะใช้วิดีโอ
ครับ อืม ใช่ครับ คือเกมปัญหาของลาลีกาสเปนมันเกิดจากเกมที่เซลอาเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาแ
ค่ะ
อืม
ล้วจังหวะปัญหาคือบาร์ซ่าเนี่ยคือยิงแล้วลูกเนี่ยผ่านเส้นประตูไปแล้วแต่ปรากฏว่า
อ๋อ
อืม
ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ทันเกมเพราะเกมมันเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมมองไม่ทันอยู่แล้ว
ก็ทำให้ลูกนั้นเนี่ย ไม่ได้ประตู และทำให้ตอนนี้ก็มีการเรียกร้องเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ล่าสุดประธานลีกของลาลีกาสเปนนะครับตัดสินใจว่าคาดว่าน่าจะใช้วิดีโอมาช่วยในการตัดสินเพื่อความเป็นธรรมและเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่โอ้โหบาร์ซ่าเนี่ยต้องบอกว่าโชคร้ายจริงนะครับเพราะบอลมันผ่านเข้ามาจริงๆอ่ะ
คือกติกาแล้วเนี่ยเมื่อลูกฟุตบอลผ่านเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นออกหลังหรือว่าเส้นประตูเนี่ยครบ
อืม ถูกต้อง
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะนั่นต้องบอกว่าต้องผ่านไปหมดนะครับ
อืม
ค่ะ
ใช่
ถือจะถือว่าเป็นประตูหรือว่าถือว่าเป็นลูกออก
ใช่นะครับ
ครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีนี้ไปแล้ว
อืม ใช่
แต่ว่าการตัดสินของผู้ตัดสินก็ยังคงเป็นผู้ตัดสินที่เป็นเสียงเดียวแล้วก็เป็นเสียงใหญ่ที่สุด
อืม ใช่แล้วครับ เทคโนโลยีโกลไลน์จริงแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กัน โอ้โห ตอนนี้ลีกยุโรปไปใช้กัน
ย้อนหลังได้ไหมฮะ
หลายประเทศมากเลยนะครับหมายถึงว่า
ถ้าเกิดมองไปแล้วเนี่ยภาพลูกบอลมันตัดสินผิดพลาดไป
ไม่ได้คือมันตัดสินเป็นเกมไปแล้ว
ไม่ได้ไง
เป็นสกอร์ไปแล้วด้วยเหมือนกัน
อืม นะฮะ
นะครับ ทั้งฝั่งของฆาเบียร์เตบาสนะครับ ประธานลีกก็บอกว่าตอนนี้การทดสอบในการใช้วิดีโอเข้ามาช่วยตัดสินเนี่ยนะครับกำลังทำไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็บอกว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคือพัฒนาเรื่องนี้มาประมาณ
ครับ
แปด เดือนแล้วนะครับก่อนหน้านี้ตนเองก็บอกเป็นคนที่ปกป้องการใช้เทคโนโลยีในวงการฟุตบอลมาเสมอ
ค่ะ
แต่ว่าเคสนี้จริงๆแล้วมันเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้วิดีโอตัดสินเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ได้เปรียบมากที่สุด หากฟีฟ่านะครับอนุมัติก็จะเริ่มทันทีในเดือนกรกฎาคมปี
อืม
สองพันสิบแปด นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีกับกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มาคู่กัน
ถูกต้อง
ถ้าหากผลการตัดสินว่าโกไลน์ย้อนภาพออกมาดูว่าเป็นประตูอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ตัดสินก็ถือว่าผิดพลาด
ใช่ครับ
ก็จะถูกตำหนิได้
ใช่นะครับแต่จริงๆแล้ว
นะซึ่งมันจะต่างจากกีฬาอื่นๆอย่างเช่นเทนนิส
อืม
มันมีการ challenge ได้
ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดวิดีโอเข้ามาเนี่ยสำคัญที่สุดคือหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นตำนานนักบอลเองหรือว่านักบอลปัจจุบันเอง
ครับ
บอกว่ามันอาจจะขาดเสน่ห์ความเป็นฟุตบอลน้อยลงไปนะ
ลดเสน่ห์ของกีฬา
ถูกต้อง
แล้วก็ที่สำคัญความต่อเนื่องในเกมฟุตบอลมันโอ้โหมันจะต้องพักดูวิดีโออย่างเงี้ยมันก็ดูขัดขัดไม่ไม่เหมือนกับฟุตบอล
ค่ะ
เออ
ในยุคเก่าๆที่เราเคยเห็น
ขัดอารมณ์ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วโกลไลน์เนี่ยมีใช้หลายลีกนะในยุโรปพรีเมียร์ลีกลีกเอิงกันโชเซเรียอาบุนเดส
ครับ
แล้วก็ถ้วยบิ๊กเอียอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เอาโกไลน์มาใช้ด้วย
อืม อ่า